คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ คนเผาผีท่านแรก สายจากคุณปิงปองค่ะ เป็นการเล่าครั้งแรกด้วยนะคะ ยังไงฝากส่งกำลังใจด้วยละกัน เรื่องราวจะเป็นยังไง สวัสดีค่ะ คุณปิงปอง
ดีค่ะ
สวัสดีคุณปิงปองนะคะ เรื่องนี้ใช้ชื่อเรื่องว่าทริปสยองหลอนยกแก๊ง
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงคะคุณปิงปองเชิญเล่าได้เลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะคะ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อปี หกหก ค่ะ ก็คือจำวันได้แม่นเลยค่ะว่าเป็นวันที่ สิบสอง เดือนกุมภา
อืม
พอช่วงนั้นสถานที่ที่พวกเราเพื่อนทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยเลือกที่จะไปเที่ยวกันเนี่ย มันเป็นงานเทศกาลดนตรีค่ะ อยู่ที่หนึ่ง
อืม
เอาเป็นที่หนึ่งแล้วกันเนาะ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ค่ะ พวกเราเนี่ยก็ได้ทำการหาที่พักแบบว่าทั้งออนไลน์ ทั้งสอบถามในกลุ่มที่พักทิปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลายเป็นว่าทุกที่เนี่ยเต็มไปหมดเลย เพราะว่ามันเป็นเทศกาลดนตรีด้วย
ค่ะ
พวกเราเนี่ยก็เลยไปเจออยู่บ้านหลังนึง เป็นหลังเดียวเลยที่รีวิวค่อนข้างน้อยมากๆ
อืม
ใช่ แต่พวกเราอ่ะก็เลือกที่จะพักกันที่นั่น เพราะว่ามันไม่มีทางเลือกแล้ว คือบ้านเนี่ยรับพวกเราได้พอดีเลยค่ะ สิบเอ็ด คน คือเขาเนี่ยรับถึง สิบห้า คนเลยนะคะ แต่พวกเราไปกันแค่
ค่ะ
สิบเอ็ด คน มันก็เลยเหมือนเข้าพักได้ทันทีเลย แต่พวกเราเนี่ยเข้าพักกันเช็คอินเนี่ยค่อนข้างดึกค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่กลับมาจากเทศกาลดนตรีแล้วเราก็ค่อยไปเข้ากัน
อืม
ก็เป็นแม่บ้านค่ะที่มาเปิดบ้านให้ ไม่ได้กุญแจเลยนะคะสักดอก เป็นแม่บ้านมาเปิดให้แล้วก็ไปเลย
ค่ะ
พวกเราก็เข้าไปในบ้านกันเลยค่ะ วันแรกเลยค่ะ ตอนแรกเลย เพื่อนๆเนี่ยก็พากันแย่งกันเลยค่ะว่าใครเนี่ยจะนอนห้องไหน ก็คือวิ่งกันวุ่นเลยค่ะในบ้านทั้ง สิบเอ็ดคน
อืม
เดี๋ยวเพื่อนทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ย วิมองจะขอเรียกเพื่อนเนี่ยตามชื่อห้องที่นอนเลยนะคะ จะได้ไม่สับสน
ค่ะ
คือห้องทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด หก ห้องค่ะ เดี๋ยวเล่าภาพคร่าวๆของที่พักพวกเราก่อนนะคะ ที่พักพวกเราเข้าไปค่ะ ผ่านจากรั้วไปเนี่ยจะเจอเป็นสวนสไตล์อังกฤษสวยมากๆเลยค่ะ แต่พอมองถัดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอสระว่ายน้ำแล้วก็บ้านเนี่ยที่เป็นรูปตัว
อืม
L ซึ่งในบ้านที่รูปตัว L เนี่ยมีห้องนอนอยู่สองห้องนอนค่ะ คือห้องที่หนึ่งกับห้องที่สอง แต่มันจะอยู่ชั้นสองนะคะ
ค่ะ
ส่วนห้องที่เหลือค่ะ ห้องที่สามถึงห้องที่หกเนี่ยอยู่นอกตัวบ้านอีกทีนึง ข้างสระว่ายน้ำ คราวนี้เพื่อนคนที่เลือกนอนห้องที่สามถึงห้องที่หกอะค่ะ ก็วิ่งกันวุ่นเลยรวมถึงเราด้วย
อืม
เราเนี่ยได้เลือกนอนห้องที่สี่ เพราะว่าแอบอยู่ไกลกว่าคนอื่นหน่อย อยู่มุม เพื่อนที่เป็นกระเทยเนี่ยอยู่ห้องเบอร์สาม และเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มากับแฟนเนี่ย วิ่งเข้าไปจองก่อนเลยที่ห้องเบอร์ห้า
อืม
หลังจากที่พวกเราเนี่ยเก็บของพากันเก็บสัมภาระเสร็จก็ออกมารวมตัวกันเพื่อที่จะหาอะไรทานใช่ไหมคะ เพื่อนห้องเบอร์ห้าเดินออกมาเนี่ยหน้าคลุมเครือมากค่ะ แล้วบอกว่า มึงกูว่าที่เนี่ยไม่ปกตินะ แล้วเพื่อนก็เงียบไป พวกเราก็งงกันเลยค่ะว่า ไม่ปกติคืออะไรน้ำรั่วหรอ หรือว่าไฟดับ
อืม
แต่เพื่อนก็บอกว่ามันไม่ปกติจริงๆ อธิบายไม่ถูก แต่รู้สึกได้ว่ากลัว พวกเราก็เริ่มเงียบกันเลยค่ะ แต่เพื่อนบางคนก็ไม่ได้เชื่อรวมถึงเราเองด้วย เราก็บอกว่า เออ มึงอาจจะเหนื่อยหรือเปล่า เพราะเราเพิ่งไปงานดนตรีกันมา ก็เลยอาจจะหลอนๆกันไปเองหรือเปล่า ก็แซวกันขำๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่า ไม่นะ เห็นจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ พวกเราก็เลยรวมตัวกันมาปิ้งย่างอะไรกินบริเวณสระว่ายน้ำของชั้นล่างของบ้านค่ะ คราวนี้ระหว่างที่เรากินปิ้งย่างอะไรกันไปเรื่อยเนี่ย เพื่อนห้องเบอร์สามที่เป็นกระเทยอะค่ะ เขาก็พูดขึ้นมาว่า อืม เหมือนหางตาเห็นอะไรตลอดเวลาเลย แต่ไม่รู้เหมือนกัน บอกไม่ถูก
อืม
พวกเราก็ยิ่งแบบว่าเหมือนฟีลไม่ได้แล้วอะค่ะ แบบจะสนุก แต่เพื่อนก็เหมือนขัดเรา เราก็เลยบอกว่า พวกมึงอะคิดมากกันไปเอง ไม่ ไม่มีอะไรหรอก เอาเป็นว่ากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ระหว่างกินข้าวกันไป กลายเป็นว่าวงสนทนาที่คุยกันนะคะ กลายว่าพวกเราเล่าเรื่องผีกันหมดเลย
อืม
ใครเคยมีประสบการณ์ไปเจอผีที่ไหนมา ไปเดินทางไปที่ไหนเจออะไรมาเนี่ย ทุกคนก็เอามาแชร์กันในตรงนั้น
ค่ะ
ก็บวกกับบรรยากาศในตอนนั้นด้วย บอกเลยค่ะว่าวันนั้นน่ากลัวมากๆ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดวันที่พวกปิงปองไปอะค่ะ เหมือนจะเป็นวันโกนหรือไม่ก็วันพระนี่แหละค่ะ ถ้าตาม ถ้าเช็ค ถ้าย้อนกลับไปเช็คตามได้ก็อาจจะฝากพี่ๆคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ วันที่สิบสองเดือนสองปีหกหกอะค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ คราวนี้พอพวกเรานั่งกันไปสักพักค่ะ ปิงปองเนี่ยหันไปทางซ้ายมือเพื่อที่จะคุยกับเพื่อน
อืม
เวลาเราหันไปคุยกับเพื่อนน่ะ ตาเราอ่ะมันโฟกัสกว้างใช่ไหมคะ มันก็จะเห็นทั้งข้างหลังด้วย ข้างบนบ้าง ข้างล่างบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ปิงปองอ่ะหันไป มันจะเป็นทางห้องเบอร์หนึ่งพอดีค่ะ ที่จะมีระเบียงออกมา ปิงปองเห็นเป็นผ้ายาวๆ มั่นใจมากว่าเป็นผ้าค่ะ เพราะว่ามันชัดมากๆเลย มันเหมือนอยู่ใกล้เราแค่นิดเดียว
อืม
สยายลงมาแบบปลิวตามลมเลยค่ะ พอเห็นปุ๊บเราก็เหลือบตาไปมองเลย ว่ามันมีอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรอะค่ะ เราก็มองสักพักเลยนะว่า เมื่อกี้หนูว่าตาฝาด แต่ก็ช่างมันเถอะ เราก็หันกลับมา ปิงปองก็หันกลับมา แล้วก็บอกเพื่อนว่า โอเค เจอละ เข้าใจแล้วว่าที่เพื่อนห้องเบอร์ห้ากับห้องเบอร์สามบอกอะคืออะไร
อืม
หลังจากนั้นพวกเราก็รวมตัวกันประมาณสี่ทุ่มค่ะ ย้ายเข้าไปนั่งในบ้าน เพราะอากาศเริ่มเย็นละ พอเราย้ายกันเข้าไปนั่งในบ้านเราก็ทำกิจกรรมกันเพื่อนๆมีเล่นโต๊ะสนุกหรือว่าจะกิจกรรมคิดเลขตามประสาวัยรุ่นกันไปอะค่ะ สักพักเพื่อนห้องเบอร์สองก็เลยพูดว่ากูว่าพวกมึงอะหลอนกันไปเองนะเพราะว่าที่เนี่ยถ้าแรงจริงอะกูเจอแล้วแต่กูอะยังไม่เจออะไรเลยพวกมึงอะคิดมากเป็น feel พูดแบบติดตลกอะค่ะคุยกันแบบตลกตลกในหมู่เพื่อน
อืมๆ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะคราวนี้มันจะเป็นช่วงไทม์ไลน์เวลานะคะที่แบบจะไล่กันไปเลยเริ่มตั้งแต่ประมาณตีสองค่ะเพื่อนห้องเบอร์หนึ่งเนี่ยเริ่มง่วงแล้วก็เลยขึ้นไปนอนก่อน แต่สักพักประมาณตีสองครึ่งไม่เกินตีสามนี่แหละค่ะเวลาประมาณนี้เลยเพื่อนก็เดินลงมาแบบหน้าตาแปลกๆแล้วเพื่อนก็เล่าให้ฟังเลยว่าเมื่อกี้เห็นเงาแบบว่าช็อกมากเขาก็พูดประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่าแบบเหมือนเหมือนจิตเขาหลุดไปแล้วอะค่ะเขาหลอนไปหมดละเราก็เลยถามว่าเออตั้งสติก่อนเจออะไรเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาเดินเข้าไปในห้องอะค่ะเขาเห็นว่าผ้าม่านเนี่ยมันปลิวอยู่เขาเลยนึกว่าปิดประตูไม่สนิทเพราะมันจะเป็นผ้าม่านตรงที่เป็นประตูที่สูงที่ออกไปนอกระเบียงอะค่ะ
ค่ะ อือๆ ค่ะ ค่ะ
ใช่เขาก็คือเขาบอกว่าเขาก็เดินออกไปเพื่อที่จะเอามือเนี่ยเอื้อมไปปิดประตูแต่ปรากฏว่าประตูปิดอยู่เขาก็งงมากทั้งๆที่เขาเอื้อมมือไปปิดนะคะแต่ผ้าม่านอะก็ปลิวละหน้าเขาตลอดเวลาเลย
เออๆ อืม
นั่นแหละค่ะเขาก็ช็อกเขาบอกว่าเขาช็อกมากเขายืนแล้วคิดอะไรไม่ทันเลยตอนนั้นเหมือนมันช็อกไปหมดแล้ว
ค่ะ
สักพักผ้าม่านนั้นน่ะกลายเป็นรูปตัวคนเหมือนเวลาเรายืนแอบหลังผ้าม่านขาวๆกับเพื่อนแล้วมันเป็นรูปจมูกรูปหัวเราอะค่ะใช่ก็คือประจันหน้ากับเพื่อนเลยพอเพื่อนได้สติก็เลยรีบวิ่งลงมาชั้นล่างก็คือมาเจอพวกเราในตอนตีสองครึ่งแหละค่ะใช่แล้วเพื่อนก็เลือกที่จะนอนข้างล่างแต่พวกเราเนี่ยก็คือเหนื่อยกันมากแล้วก็เลยยังเลือกที่จะแยกย้ายกันไปนอนตามห้องต่างๆอยู่
อุ๊ย อืม ค่ะ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้ามีอะไรอ่ะเดี๋ยวแชทบอกนะในแชทกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พวกเราก็เออโอเคอย่าคิดมากนะเดี๋ยวว่าก็พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วเพราะเราอยู่กันแค่วันเดียวปิงปองอ่ะไม่เจออะไรแล้วค่ะเข้าห้องเบอร์สี่ไปก็ไม่เจออะไรแล้วแต่ห้องเบอร์สามเนี่ยช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณตีสามพอดีค่ะบวกลบไม่เกินนี้เพื่อนที่เป็นกระเทยที่นอนห้องเบอร์สามอะค่ะก็เกิดปากดีขึ้นมา
อืม
อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาว่าถ้าแน่จริงก็ออกมาเลยไม่ต้องมาแวบไปแวบมาแบบนี้
อุ๊ย
ถ้าแน่จริงก็มาเปิดทีวีเลยสิ
ท้าเลย
ใช่ค่ะด้วยความที่เป็นกระเทยด้วยอะค่ะ
อืม
ใช่เขาก็อาจอาจจะแบบมีความแบบปากร้ายนิดนึงอะไรอย่างนี้พอหลังจากที่เขาตะโกนไปอะค่ะคืนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรนะคะห้องเขาเขาก็หลับต่อไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคราวนี้เวลาประมาณ ตีสี่ เพื่อนที่นอนชั้นล่างอะค่ะ แชทเข้ามาในกลุ่มบอกว่าใครมาวิ่งบันไดเนี่ย นึกว่าเพื่อนแบบยังไม่หลับกันหรือเปล่า เล่นกันอยู่หรือเปล่า แต่ปรากฏว่าพวกเราก็ไม่ได้ตอบแชทกลุ่มนะคะ เพราะว่าต่างคนก็บางคนก็นอนไปแล้ว อย่างปิงปองเองก็นอนไปแล้ว
อืม
เพิ่งมาเป็นตอนเช้า ตัดภาพมาที่ตอนเช้าค่ะ พอหลังจากตอนเช้ามาเนี่ย พวกเราก็ได้ออกมาเพื่อที่จะทานอาหารเช้ากัน เพื่อนห้องเบอร์ห้าก็เดินมาเหมือนคนไม่ได้นอนเลยค่ะ แล้วก็บอกกับพวกเราว่า อืม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าจะกลับแล้ว
ค่ะ
คืออยากเล่า อยากเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อวานเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเจอแบบไหน อือฮึ
อืม
เขาก็บอกว่าเมื่อวานเนี่ย ที่เขาเลือกที่จะบอกว่าที่นี่ไม่ปกติอ่ะ เพราะว่าเขาเปิดประตูเข้าไปในห้องเบอร์ห้า เขาเจอเงาเป็นผู้ชายร่างใหญ่ยืนอยู่มุมห้อง แล้วตัวสูงโค้งตามกำแพงเลยค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เขาเจอเป็นเงา
โอ้โฮ
เขาบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ย
อืม
เขาจะเปลี่ยนห้องแล้ว แต่ก็ไม่ได้ เพื่อนคงไม่ยอมแน่ๆ
อืม
คงไม่มีใครยอมสลับกับห้องคนที่เจอผีหรอกค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาต้องอดทนนอน เขาคิดว่าเขาอยู่กับแฟนอยู่แล้ว คงจะไม่มีอะไรมาก แต่กลายเป็นว่าพอตอนตีสามที่พวกเราแยกย้ายกันไปนอน เขาบอกว่าทีวีห้องเขาเปิดเอง เขาสาบานได้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้หยิบรีโมทเลยตั้งแต่เข้ามา
อืม
พวกเราก็พยายามนั่งคิดกันว่า อืม หรือว่าที่พูลวิลล่าหรือว่าที่พักอ่ะ เขาชอบตั้งเวลาปิดเปิดทีวีเองอะค่ะ
อา
ใช่ พวกเราก็คิดกันไป
เออ ๆ ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าแต่แปลกนะ ถ้าเขาตั้งเวลาปิดเปิดเอง ทำไมเขาไม่ตั้งทุกห้อง ทำไมต้องมีแต่ห้องเขาที่ปิด
อืม
อ่า แล้วคราวนี้พอเพื่อนกระเทยที่นอนห้องเบอร์สามได้ยินค่ะ เขาก็ถามเลยค่ะว่า กี่โมงนะ เมื่อกี้มึงบอกว่ากี่โมงนะ
อืม
เพื่อนห้องเบอร์ห้าก็เลยบอกค่ะว่า ประมาณตีสามอ่ะ ที่เราแยกกันไป สักพักอ่ะ เขาก็บอกว่าทีวีเขาก็ติดเลย แต่คืนนั้นเขาก็ตัดสินใจดึงปลั๊กออกนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะตัดปัญหาตรงนี้ไป เพื่อนกระเทยก็เลยบอกว่า มึงเชื่อปะว่ากูเข้าไปในห้องอ่ะ แล้วกูก็ตะโกนท้าทายเขามาว่าให้เขาเปิดทีวี แต่ห้องกูทีวีไม่ติดนะ
อืม
ใช่ สรุปทีวีไปติดห้องเบอร์ห้าค่ะ
เออ
แปลกมาก ใช่ เพื่อนห้องเบอร์ห้านี่เจอแบบน่าจะหนักสุดเลย
อืม
คราวนี้พวกเราก็เลยเริ่มเก็บกระเป๋าเพื่อที่จะเช็คเอาท์ แต่ก่อนที่จะเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์อะค่ะ
ค่ะ
เพื่อนห้องเบอร์หนึ่งเนี่ย ก็เลยได้ถามว่า แล้วตอนตีสี่เนี่ย ใครมาวิ่ง ทุกคนก็เลยต่างคนต่างคิดว่าเป็นเพื่อน พวกเราอะก็เห็นแชท
อืม
แต่ก็คงคิดว่าเป็นเพื่อนคนอื่น คนนั้นก็คิดว่าเป็นอีกเพื่อนอีกคนนึง สรุปไม่ได้มีใครวิ่ง ทุกคนก็ยังเงียบกันอยู่ในตอนนั้น
ค่ะ
คราวนี้พี่เจ้าของบ้านเขามาเช็คเอาท์ค่ะ เป็นพี่ผู้ชาย
ค่ะ
เขามาถึงเขาถามเราคำแรกเลยค่ะ ว่านอนหลับสบายกันไหมครับ ด้วยความที่พวกเราฟังเรื่องผีบ่อยเนาะ ความรู้สึกคือการถามแบบเนี้ยมันไม่ปกติอะค่ะ
เออ
ใช่ มันไม่ปกติ
คือจากจากคนที่เจอมาเนาะ มันก็รู้สึกว่า อืม เขารู้อะไรหรือเปล่า
ใช่แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
อืม
พวกเราก็เลยตัดสินใจบอกว่า อืม ก็ ก็ส ก็สบายนะคะ ตอบแบบติด ๆ ขัด ๆ กันน่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้พี่เขาก็เลยบอกว่า "บ้านหลังเนี้ยเพิ่งเปิดมาได้แค่เดือนเดียวเองครับ พวกคุณน่ะเป็น หนึ่ง ใน ห้า group แรกที่มาเลย
อืม
" นั่นก็เป็นสาเหตุแรกที่พวกเราไม่เจอรีวิวเลยค่ะ
อ๋อ
ที่พวกเราเลือกเข้ามาใช่แต่ว่ามันก็ใหม่มาก
ใหม่จัด อืม
แบบใหม่ บ้านใหม่ อะไรอย่างงี้เลย ไม่เจอรีวิว
ค่ะ
แต่พวกเราก็ไม่ได้มายอะไรมากค่ะ จังหวะนั้นพอพี่เขากำลังจะเช็กเอาต์อีกที พี่เขาเดินสำรวจบ้าน
อืม
แล้วอยู่ดี ๆ พี่เขาก็หันมาถามพวกเราว่า "พวกน้องนอนห้องเบอร์ ห้า กันด้วยเหรอเนี่ย?" พวกเราก็ "อ้าว ค่ะ คือมีอะไรเหรอคะ?"
ค่ะ
เขา เขาก็บอกว่า "ห้องเบอร์ ห้า กับเบอร์ หก อะ เขาไม่ได้เปิดให้บริการนะครับ พวกคุณงัดห้อง
อ้าว
พวกคุณงัดบ้านผมเหรอ?" เขาพูดแบบนี้เลย
เออ
คือเขาพูดไม่ดีเลยอะค่ะ แล้วพวกเราก็ "อ้าว พี่ แล้วหนูจะงัดทำไม เออ ก็มันก็เปิดได้ปกติ เพื่อนหนูก็เข้าไปนอนได้" อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนที่ห้องเบอร์ ห้า ก็บอกว่า "หนูก็มาถึงหนูก็เปิดบ้านได้เลยนะคะ มันไม่ได้ล็อกอะไรเลย
อืม อืม
" เขาก็บอกว่า "เขาเช็กแล้วนะ แม่บ้านไม่บอกเหรอ แม่บ้านก็เช็กแล้วนะว่าห้องเบอร์ ห้า กับเบอร์ หก อะ เขาล็อกเอาไว้" เขาไม่ได้ให้นอน แล้วเขาก็ไม่ได้ทำความสะอาดด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นปากเสียงกันในตอนนั้น คือพวกเราก็ยืนยันคำเดิมว่าพวกเราไม่ได้งัด
เออ
แล้วพวกเราก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีที่จะนอนห้องเบอร์ ห้า หรืออะไรเลยอะค่ะ
ค่ะ
แต่เขาก็ยังยืนยันว่า เขาล็อกจริง ๆ นะ
อืม
ค่ะ แล้วเพื่อนห้องเบอร์ ห้า ก็เลยตัดปัญหาโดยการว่า แล้วจะให้พวกผมทำยังไง หรือว่าจะให้พวกหนูทำยังไง เขาก็เลยขอค่าปรับค่ะ
มีปรับด้วย
ใช่
เออ
วันนั้นเราเสียค่าปรับเพิ่ม เจ็ดร้อย บาท
อืม
คือพวกเราก็งงกันมากเลยนะคะว่า อ้าว แล้วถ้าไม่ให้นอนทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก หรือจริง
ค่ะ
ๆ แล้วอะเรามากันตั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ย เราควรจะได้นอน หก ห้อง มันก็น่าจะถูกแล้วนี่คะ
อา ถูก
ใช่ แต่พวกเราก็ไม่ได้นอนห้องเบอร์ หก เบอร์ หก เนี่ยเป็นห้องที่เราไม่ได้เข้าไปแตะเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรในนั้นหรือเปล่า
อืม
ค่ะ พอหลังจากที่เราออกมาค่ะ เราก็เลยนัดเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะทานข้าวกันก่อน
ค่ะ
ต่างคนต่างแยกย้ายกลับ คราวนี้ระหว่างทานก๋วยเตี๋ยวอยู่อะค่ะ เพื่อนห้องเบอร์ สอง เงียบอยู่ตั้งนานไม่พูดอะไรเลย เขาก็เพิ่งมาเล่าว่า อืม ตอนปา ตอนเวลาประมาณตี สี่ อะค่ะ เขาออกมาคุยโทรศัพท์กับแฟนอยู่ที่หน้า หน้าบ้านบริเวณสวน เขาก็โทษตัวเองนะคะว่า เขาอาจจะไม่ได้ใส่แว่น หรือไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า แต่จังหวะที่เขาคุยกับแฟนไปสักพักอะค่ะ เขาบอกว่าเวลาไม่เกินตี สี่ เขาเห็นเงา เป็นเงาผู้หญิงคลานจากอีกพุ่มไม้หนึ่งไปอีกพุ่มไม้หนึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ค่ะ
ค่ะ พอหลังจากนั้นมา เขาก็เลยตกใจ แล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้าน แล้วก็ขึ้นไปนอนบนห้องเบอร์ สอง
อืม
ซึ่งเราก็เลยมอง ไทม์ไลน์ ว่าอาจจะเป็นเสียงเพื่อนคนนี้หรือเปล่าที่วิ่ง ตอนที่เราทักกันว่า เราได้ยินเสียงคนวิ่งตรงบันได
อืม
ใช่ค่ะ แต่กลายเป็นว่า วันนั้นน่ะค่ะ เราก็หาสาเหตุไม่ได้ เราจะไปถามป้าร้านก๋วยเตี๋ยว เขาก็ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าบ้านมันใหม่มาก ๆ แต่ส่วนตัวที่คิดกันน่ะค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่ เพราะว่าวันที่เราไปอะค่ะ มันเป็นวันโกนหรือไม่ก็วันพระ
เมื่อกี้ขอขัดจังหวะนิดหนึ่ง
ค่ะ
ทีมงานส่งมาให้แล้ว
ได้ค่ะ
ตรงกับวันพระค่ะคุณปิงปอง
อะ จริงเหรอคะใช่ไหมคะ?
จริงตรงกับวันพระเลย
ค่ะ คือที่เราจำ
อืม
จำวันได้แม่นน่ะค่ะ เพราะว่าจากเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม อะค่ะ เราได้ทำการเรียบเรียงเรื่องเนี้ย เขียนส่งไปในอีกรายการหนึ่ง
ค่ะ
คือเราเขียนไว้เลยว่า เมื่อ ค เมื่อวานเนี่ยเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
เออ
คือมันเป็นวันที่ สิบสาม แล้วกลายเป็นว่าอีกวันที่เรา วันที่เราไปคือวันที่ สิบสอง คือเราจะเจอหนัก ๆ เลยอะ ก็คือหลังเที่ยงคืนลงมา ก็คือช่วงเวลาวันที่ สิบสอง อะค่ะ ที่เจอหนัก ๆ เลย
ค่ะ
ในวันนั้น ใช่ค่ะ เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้อะค่ะ
อืม แปลกนะ ที่
แปลกค่ะ
เขาบอกว่า เข้าไปนอนได้ยังไง คุณงัดห้องเหรอ คือตามปกติที่เราไปเข้าพัก ใช่เปล่า มันก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่อย่างน้อย ๆ อะตามเรามาว่า โอเค ห้องเป็นอย่างงี้นะ เปิดให้เราดู เพราะถ้าเกิดเราจองออนไลน์อะ ถูกต้องไหม
ค่ะ
คุณปิงปอง แต่เนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเขาบอกว่าไปนอนได้ยังไง ห้องล็อกไว้ แต่ว่าคุณปิงปอง and the gang เนี่ยเปิดประตูได้ก็คือเหมือนนอนได้ปกติ
ใช่ค่ะ
แต่โชคดีที่ห้อง หก เบอร์ หก ไม่ได้เลือก
ไม่ได้เลือกค่ะ ไม่มีใครเลือกเลย
เออ มันต้องมีอะไรแน่ ๆ แล้วแหละ
มัน ค่ะ มันค่อนข้างเป็นอะไรที่แปลก แต่ทุกวันเนี้ยปิงปองเข้าไปเช็กในเพจของเขาอะค่ะ
ค่ะ
รีวิวเขาก็ยังไม่ค่อยมีเหมือนเดิมเลยนะคะ แปลกมากเหมือนกัน หรือว่ามีแต่พวกเขาลบหรือเปล่า อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจ
อุ๊ย
เพราะมันก็ผ่านมา สองสาม ปีแล้วอะค่ะ
คือบ้านมันต้องหลังใหญ่นะ ถ้ามันเป็นฟีลพูลวิลลาเนาะ เป็นบ้านหลังอะ
ใช่ค่ะหลังใหญ่มาก
เออแต่ นี่ยังนึกอยู่ ก็หาความเชื่อมโยงไม่ได้ หรือ หรือแม่บ้านลืมหรือเปล่า?
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยค่ะ เพราะวันนั้นน่ะเราแทบไม่ได้คุยอะไรกับคนที่มาเปิดบ้านเลยค่ะ
มันก็ดึกแล้วด้วยอะเนาะ
เขาก็เหมือนแค่เปิดให้แล้วเขาก็กลับ ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือดึกประมาณ สามทุ่ม สองทุ่ม ประมาณนั้นที่เราเข้าไป
คือแต่ถ้าแต่ถ้าเขาบอกว่าห้องเนี้ยไม่เคยทำความสะอาดด้วย
ค่ะ
มันก็แปลกอีก แต่ก็ห้องเปิดใหม่ ๆ ก็บ้านหลังนี้เปิดประมาณ เดือนสอง เดือน ก็ห้องอาจจะไม่เลอะ ก็น่าจะใช่เออ
ก็อาจจะเป็นไปได้ ค่ะ
เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เจอ
แต่ข
โอ้โฮ หนักหนาอยู่นะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าเจอกันครบแก๊งเลยค่ะ ห้องเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สอง เบอร์ สาม เบอร์ สี่ เบอร์ ห้า เจอหมดเลยค่ะ
อืม อย่างเงี้ย ถ้าพูดแบบตามง่าย ๆ เลยนะ ห้าหก อะ ไม่ต้องล็อกหรอก เท่ากับว่ามี มีทุกห้องนั่นแหละ
<chuckles> ใช่ค่ะ ถ้านับจริง ๆ ก็คือเจอกันทุกคนเลย
ก็เจอทุกห้องถูกต้องไหมล่ะ พักห้องไหนเจอห้องนั้น
ใช่ค่ะ
เออ แต่ว่า
ถูกต้องเลยค่ะ
ไอ้จุดหลักเนี่ยมันอยู่ที่ ที่เขาบอกนี่แหละว่าปิดอยู่แล้วก็เข้าไปได้ไง หนำซ้ำปรับเราด้วย
ปรับ ด้วย ประเด็นคือปรับด้วย พวกเรางงกันหมดเลยค่ะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
เออ เนาะ ก็ ก็แปลก
ใช่ค่ะ
อืม ณ ตอนนั้นก็เลือก พูดถึงนะถ้าเป็นคนที่จองที่พักเราก็ต้องเลือก เลือกที่ ที่ ที่ยิ่งใหม่เรายิ่งชอบเลย
ใช่ เพราะว่าเราคิดว่าบ้านไม่เก่าด้วย ไม่โทรมเราไปเนี่ยเราจะได้แบบความสดใหม่ของบ้านอะเนาะ
โอ้ ใช่ เขาเรียกว่าบ้านไม่ช้ำอะ
ใช่ค่ะแต่บ้านเขาสวยจริง
อืม
ๆ นะคะ
อืม
<chuckles> อันนี้ยอมรับเลย ค่ะ
เนาะ ก็ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ด้วย
ตอนนี้อยากเห็นว่ายังเปิดให้บริการอยู่ค่ะ แต่ว่ารีวิวน้อยมาก ๆ เลย อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม เออ แปลก แต่ว่าก็นิดหนึ่งเนี่ย คุณผู้ฟังบอกว่า พี่บุญชรัตน์บอกว่ามาเก็บค่าปรับทั้งที่ไม่ไปตรวจสอบห้องก่อน ไม่โอเคนะ
ใช่ค่ะ
เออ เราก็จ่ายแบบงงๆใช่ไหมคุณปิงปอง
ใช่ค่ะ วันนั้นเพราะว่ามัน มันเกิดปากเสียงเลยอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทะเลาะ หรือว่าไม่ได้อยากมีเรื่อง แล้วใจพวกเราตอนนั้นน่ะอยากออกจากบ้านหลังนี้กันเต็มทีแล้วอะค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เลยแบบจ่ายให้มันจบ ๆ ไป
ตัดความรำคาญ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะเถียงไปมันก็ไม่มีหลักฐานอยู่ดีอะ
ใช่ เราไม่มีหลักฐานด้วย แล้วก็เขาก็ยิ่งยืนยันขนาดนั้น พวกเราก็แบบไม่ ไม่อยากมีปัญหาอยู่แล้วกับผู้ใหญ่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม นะใครจะไปพูลวิลล่าอะไรก็ดูดีๆนะคะ
อือฮึ
วันนั้นตรงกับวันพระพอดีแจ็คพอตด้วย
<chuckles>
แต่ว่ามีการปกติไปเที่ยวเนี่ยยกมือไหว้บอกกล่าวไหมคุณปิงปอง
ปกติยกมือค่ะ เพราะว่าแก๊งที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย เป็นแก๊งสายบุญเลยค่ะ ทำมูลนิธิกัน
โอ
ใช่ก็คือสายบุญไปมูลนิธิ
้
บริจาคของ แบบทำโรงทาน คือแบบ
อืม
แก๊งนี้คือแก๊งทำบุญเลยค่ะที่ไปกัน
เขาก็อาจจะมาขอส่วนบุญแหละ คิดแบบนี้
แต่ว่าแบบมาขอดี ๆ ก็ได้ ไม่ต้อง มาน่ากลัวขนาดนี้
อืม
ค่ะ
น่ากลัว น่ากลัว ทริปสยองหลอนยกแก๊งจะบอกว่าคุณปิงปองเล่าสนุกจังเลยอะค่ะ เสียงก็เพราะ
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ
ปกติเป็นแบบเล่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
เพิ่งเริ่มค่ะ เพิ่งเริ่มเล่าในช่องทาง TikTok
ชื่อช่องอะไรคะ บอกหน่อยดีกว่าเผื่อว่าเอฟ
ชื่อ
ซี ไปติดตามกัน
ได้เลย ได้เลยค่ะ ฝากพี่ ๆ เอฟ ซี นะคะ ชาวแก๊งคืนเผาผีเนาะ ไปติดตามช่อง TikTok ชื่อช่องติ๊งป่องค่ะ <chuckles> พิมพ์ภาษาไทยได้เลย
เสียงแบบนี้เลยนะ พิมพ์เสียงแบบนี้เลยด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles> พิมพ์เสียงแบบนี้ได้เลยติ๊งป่องค่ะ
ปิ๊งป่อง ค่ะ
<chuckles>
ก็ติดตามกันได้
โอเค
สนุกมาก ๆ คุณปิงปอง รอบหน้ามาเล่าอีกได้ไหม
ขอบคุณมากค่ะ
สัญญานะ เล่าสนุกมาก ๆ เลย
ได้เลยค่ะรอบหน้าเนี่ยก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเหมือนกันเพราะว่าเป็นที่ของที่บ้าน
ค่ะ โอ้โฮ จะบอกว่าคุณผู้ฟัง
ที่ปัจจุบันก็ยังอยู่อยู่
เหรอ อุ๊ย น่าฟังๆ
<chuckles> ค่ะ
นี่ขออนุญาตเถอะ คุณปิ๊งป่องเนี่ย หรือว่าคุณปิงปองวันเนี้ย น่ารักมากคุณผู้ฟัง เสียงก็เพราะ หน้าตาก็น่ารักด้วย
อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่ออม
ติดตามกันเยอะ ๆนะคะคุณผู้ฟัง ได้เลยคุณปิงปองวันนี้ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ที่มาเล่าที่คืนเผาผี Ghost Night
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ได้เลย รอฟังเรื่องต่อ ๆ ไปนะคะคุณปิงปอง
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า สอง รับชมคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน